นอนไหน นอนเองโอเค ก็ขอสวัสดีครับ ผมนายบรรพต ไชยราชนายกสมาคมแพทย์แผนไทยตำแหน่ง ก็เป็นอาจารย์พิเศษที่หลายๆสถาบันนะครับหลายๆที่มหาลัยด้วยที่เชิญไปเป็นอาจารย์พิเศษนะครับ ผมก็จะมาแนะนำการที่นวด การส่งเสริมสุขภาพที่ถูกต้องนะครับนี่นะฮะแล้วก็พับขาขึ้นมาเป็นเลขสี่ลักษณะนี้นะฮะ จุดที่หนึ่งนะครับ เอามือข้างซ้ายวางจุดมือขวากดทับโน้มตัวให้สุดลักษณะนี้นะฮะ จุดที่สองนะครับ นิ้วก้อยนะครับ ที่เป็นการนวดส่งเสริมสุขภาพนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ เราจะมาเปิดประตูลมที่ทางปลายเท้าก่อนนะครับ เส้นสันหน้าแข้งด้านในนะฮะ เชิญชมดูได้นะครับ เอามือข้างขวาวางจุดมือซ้ายกดทับนะครับ วิธีการกดนะครับ ต่อไปนะครับ ป้องกันที่ปวดหัวเข่า เราขยับจุดขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ เอามือข้างขวาวางจุดมือซ้ายกดซับ ย้ำเข้าไปนิดหนึ่ง ป้องกันที่ปวดหัวเข่านะฮะ ที่อื่นไม่มีบอก ผมก็จะแนะนำให้ทุกคนนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้าสนใจเรียนมาเรียนได้ครับ เราก็ย้ายที่นั่งนะฮะ วิธีที่สุภาพเราก็ค่อยคานออกมาอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มานวดร่องนิ้ว เสร็จแล้วเราก็มากดจุดตำแหน่งนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ เส้นสันหน้าแข้งด้านนอก เอามือข้างซ้ายวางจุดมือขวากดทับอย่างนี้นะฮะ โน้มตัวให้สุด แล้วก็ยกขึ้นมา รู้สึกตึงไปหลังเท้าไหมครับ เสร็จแล้วเส้นที่สองเราเอามือข้างนี้วางจุดนะครับ กดบีบ กดบีบไปช้าๆนะครับ หายใจเข้าลึกๆ นับหนึ่งถึงสิบในใจนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ป้องกันที่ปวดหัวเข่า วางจุดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ส่งบีบเข้าเข่า ดึงเข้าในเข่าไหน เสร็จแล้วเราก็ถ้าเรากะไม่ถูก เราก็วัดอย่างนี้ไว้เลย สามนิ้วมือ ได้จุดแล้วนะครับ เราก็ขยับตัวขึ้นมา จับอย่างนี้เลยนะฮะ ล้าวไปในเข่าเลยใช่ไหม แล้วก็ขยับลงมา เสร็จแล้วเราก็กล่อมเส้น วิธีคลาย เสร็จแล้วให้เขาคู่ถูกนวดนอนตะแคงครับ ขยับขึ้นมา เข้ามาเส้นอีทา วิธีการกดเส้นอีทานะครับ ผมจะทำให้ดู นี่นะฮะ เรานวดเส้นอีทาที่ด้านหลังก่อนนะครับ วกลงมาป้องกันที่หัว ที่จะลามขึ้นหลังนะครับ ที่ปวดหัวเข่านะครับ สัญญาณที่หนึ่ง สัญญาณที่สอง L ที่สามนะครับ L เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนั่นนะครับ ที่ L ที่มันเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษที่ของแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่เขา แอกขแตกเอา เอา เอามาทำกันนะครับ เส้นที่หนึ่ง จุดที่หนึ่ง ที่สองนะครับ เราก็พูดแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ให้คนที่จบ แพทย์แผนไทยประยุกต์มานวดแก้อาการนะครับ สามารถคนประชาชนทั่วไปที่สถาบันที่หลักสูตรกก็สามารถเรียนได้นะครับ ก็แก้ไขได้เหมือนกันนะครับ ลองมาใช้ดูนะครับ ที่ตำรา นวดไทย นวดไทยนะการนวดไทย ปรับปรุงครั้งที่หนึ่งนะครับนี่นะครับผมเอาตำราเล่มนี้นะครับมาวิจัยนะครับแก้ไขที่คนเป็นหมอนรองกระดูกอีกมากมายนะครับมีอาการดีขึ้นเป็นระดับระดับ บูรธิ สมุฐาน นะครับบูรธิ ด้านการนวดไทยนะครับลองมาใช้ดูนะครับไม่จำเป็นต้องไปดัดแปลงเป็นไปได้ผมก็ขอเสนอแนะให้ใช้หนังสือเล่มนี้เป็นตัว เป็นตัวกำหนดเลยนะครับที่จะได้คนไทยทุกคนจะได้มีสุขภาพที่ดีครับดูนะครับผมจะทำให้ดู ต่อไปนะครับเหยียดขาให้ตึงลักษณะนี้นะครับตามที่ตำรานะครับอันนี้ตามตำรา วางจุดลักษณะนี้นะครับจะป้องกันที่เป็นหมอนรองกระดูกได้ด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ แตกต่างกับที่อื่นใช่ไหม จะได้ถึงกล้ามเนื้อลายเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็งอขาของผู้ถูกนวดขึ้นมาเหมือนเดิม วัดสามนิ้วมือลักษณะนี้นะครับ เราก็ขยับตัวขึ้นมา แล้วก็กดกล้ามเนื้อลักยิ้มสลักเพชรแก้มก้น นะครับ เดี๋ยวจะว่าอาจารย์บรรพตไม่รู้ เสร็จแล้วก็มาคลายกล้ามเนื้อตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ผมจะเสริมให้ไปด้วยนะครับวิธีการแก้อาการที่คนเป็นตะคริว เรากดตำแหน่งนี้ก่อนนะครับที่อาการเป็นตะคริวนะฮะ บางทีลูกหนูด้านหลังเนี่ยจะแข็งปึ๊กก็มีนะครับกล้ามเนื้อเนี่ยจะเกร็ง ถ้าคำแนะนำให้ผู้ถูกนวดนะครับถ้าเป็นตะคริวบ่อยๆอย่าไปให้ว่ายน้ำเล่นน้ำคนเดียวนะครับโอกาสที่จะเสียชีวิตได้นะครับ คลายลักษณะนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็มากดตรงนี้นิดหนึ่งให้หย่อนนะครับ ไล่ลมออก อ่า นี่นะครับ การที่ วิดีโออันนี้นะครับ ผมก็มาจากวัดโพนะครับ ได้เรียนกับอาจารย์ เก่าแก่สมัยเก่านะฮะ ที่จากที่วัดโพด้วย แล้วผมก็เป็นหมอพื้นบ้าน หมอพื้นบ้านไทยมาก่อนนะครับ ก่อนที่ผมก็จะไปเรียนเพิ่มเติมจากวัดโพ เสร็จแล้วผมก็ไปเรียนที่กรมการแพทย์แผนไทย ก็เรียนไม่จบนะครับ แล้วผมก็มาเรียนต่อจากที่โรงเรียนแพทย์แผนไทยเคียงแขที่อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ